ดวงจันทร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่เนี่ยมันมี monster อะไรอยู่บ้างสำหรับวิธีการไปดวงจันทร์นะครับท่านผู้ชมต้องเล่นมาจนถึงเลเวลประมาณ 18 ก่อนนะครับ เดินตาม quest หลักมาเรื่อยๆเลยครับผมจนกว่าเราจะสร้างเจ้า Light Rocket ได้ครับ ซึ่งใช้เงินเป็นหมื่นๆเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเก็บเงินรอเอาไว้ หลังจากนั้นก็ให้เดินทางมาที่จรวดนะครับ ซึ่งจรวดเนี่ยจะอยู่บริเวณกลางแผนที่ครับผมแถวนี้เลยแถวนี้เลยนะฮะก็นั่นแหละใช้คำสั่ง teleport ได้นะ แตะที่มันก็ teleport ลงมาได้เลย หลังจากนั้นก็เดินไปสำรวจที่บริเวณฐานของจรวดนะครับแล้วก็กด launch pad ได้เลยครับหลังจากนั้นก็กดเขาดาวได้เลยครับ แต่เราจะเห็นว่าเดี๋ยวในอนาคตเราคงจะใช้วิธีเดียวกันนี่แหละไปดาวดวงอื่นได้ด้วย แล้วเขาจะเขาดาว 20 วินะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีแอนิเมชันต่างๆ ให้เราดูด้วยนะครับ อันนี้พูดเผื่อไว้เลยกันละกันนะครับ ใครที่เคยไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย เราจะต้องกลับไปที่ planet ก่อนนะครับ อยู่ที่บ้าน warp ไปดวงจันทร์ไม่ได้นะ พอเรามาที่ผิวดาวแล้วนะครับ ให้เรากดที่ตัว map ขึ้นมานะครับผม แล้วดูด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมีคำสั่งให้เราไปที่ Solar System ก็กดตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็ไปที่ Beta หรือว่าดวงจันทร์ได้เลยนะครับผม แล้วเราก็เลือกจุดที่จะลงได้เลยนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันก็จะมีหลายจุด warp ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมเปิดจุด warp ไว้ที่ไหนบ้าง และการเดินทางอยู่ในนี้นะครับ ดูเหมือนว่าแรงโน้มถ่วงจะต่ำใช่ไหมครับเหมือนที่เราเห็นกันในสารคดีเลยว่าเวลาที่คนเดินบนดวงจันทร์เนี่ยก็จะประมาณแบบนี้แรงโน้มถ่วงต่ำนะครับอุ้ยเจอกล่องเก็บกล่องก่อน นี่ต้องใช้เครื่องมือดูดทำลายก่อนนะครับ ถึงจะเก็บกล่องได้ ส่วนเวลากระโดดเนี่ยมันก็จะกระโดดได้สูงกว่าปกติเห็นไหมอันนี้ก็คือโอเคเลยใช้ได้ครับ แรงโน้มถ่วงมันต่ำกว่าที่โลกของเราจริง ๆ นะครับผม และในดวงจันทร์มีอะไรที่น่าสนใจบ้างใช่ไหมครับ นอกจากจุด warp แล้วนะครับ ก็จะมีไอ้พวกกอบลินที่มันขี่หุ่นยนต์จำได้ไหมนั่นแหละที่เป็น quest ประจำวันที่เราต้องไปจัดการมันวันละครั้งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ dungeon ก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่า item ที่ drop ใน dungeon เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นพวกอาวุธแล้วนะ มันจะเป็นคล้ายๆกับชิปเอาไว้ฝังไว้ในอาวุธอีกทีนึง และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยคือไข่ของสัตว์ที่บินได้ครับผม คือถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถบินได้นะครับ อีกจุดหนึ่งจะเป็นบอสที่ตัวใหญ่ๆเลือดเยอะๆอะครับ ซึ่งผมยังจัดการไม่ได้สักตัวเลย เลือดมันเยอะเกินไปอะถ้าเกิดเล่นคนเดียวจะลำบากนิดนึงครับ รอเก่งแล้วค่อยกลับมาก็ได้ ไม่ก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันน่าจะดีกว่า ส่วนต่อมาก็จะเป็นบอสที่เราต้องเอาของไปเรียกที่ผมอธิบายให้ฟังในคลิปที่แล้วน่าจะจำได้เนาะ ไหนๆผมก็มีของเรียกแล้วนะครับ ผมเลยคิดว่าเราลองไปดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าผมจะเจอกับบอสบ้างไหม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเรียกแบบสีฟ้ามาก่อนนะครับ สีฟ้าก็มีโอกาสเจอตัว rare นะครับ แต่ว่ามันแค่ 10% เท่านั้นครับ ถ้าเกิดโชคดีก็เจอเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวแรกที่เจอ อุ๊ย น้องกระต่าย โอเค ดำเนินการจับได้ครับผม มอนสเตอร์ที่นี่เลเวล18นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้นะเพราะว่ามังกรของผมเนี่ยตีบวก3ดาวมาแล้วครับแล้วก็ เลเวล17นะครับถ้าเกิดสู้ไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันครับเพราะว่าตัวอื่นผมยังไม่ได้ปั้นมาเลย ดูท่าของกระต่ายดิกระโดดถีบด้วย <laughs> อุ้ยเกาะผมหายไปครึ่งนึงเลยประมาทไปหน่อยอย่างนี้บอสผมจะจับได้ปะเนี่ย มีโอกาสยากมากที่ผมจะจับได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าผมยืนรับไม่ไหวแบบนี้นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองดูครับ อันนี้ติดไหมเนี่ย40กว่าเปอร์เซ็นต์70กว่าเปอร์เซ็นต์โอเค 100% ติดจ้าตัวต่อไปที่ผมเรียกมาได้เป็นนกสายฟ้านะครับผมโอเคจัดไปครับนกสายฟ้านี่น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าผมเลือกมังกรน้ำมาไงมันก็น่าจะแพ้ไฟฟ้าเนาะ อุ้ยแต่ว่ามันมีไปนิดนึงครับมีติดบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เราก็ เอาลูกซองยัดหน้าไปรัวๆครับ โชคดีจริงๆที่ผมตีบวกขึ้น3ดาวมา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเค จัดไปครับผมเตรียมบอลมาเยอะครับบอลขั้น3ผม50กว่าลูกครับน่าจะพอจับบอสนะแต่เวลาจับบอสเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันแค่10กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเนาะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะติดนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเรียกบอสมาสู้ดูเลยกันละกันนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บหินมาสู้ใหม่โอ้โหดูดิ บอสอย่างเท่ เท่มากครับเลือด140,000โอ้ my god เป็นไฟฟ้าด้วยแต่ว่าโชคดีที่ผมสามารถยิงมันเข้าครีได้ง่ายครับ เฮ้ยมันมีเรียกลูกน้องด้วย หูยเกาะหายไปเยอะเลยอะ เกาะของ monster เราอะบอกเลยว่ามีโอกาสที่เราจะจับไม่ได้สูงนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวดูแล้วกัน คือมันไม่มีตัวอื่นที่เก่งๆแล้วไงมีอยู่ตัวเดียวปั้นมาตัวเดียวมันใครที่จะมาจับก็เตรียม monster ให้พร้อมก่อนนะครับไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบผมครับเสียดายหินและหินที่ผมเปิดเมื่อกี้อัตราการได้คือ 1% เท่านั้นเองนะครับโอ้โหเศร้าจริงๆเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอานี่มาช่วยก่อนแล้วกันไม่รู้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนี่คือเป็นบอสของแผนที่แรกเนาะ มีเวลาสู้แค่5นาทีด้วยนะครับถ้าเกิดผมได้ยิงรัวๆรัวๆรัวๆก็โอเคอะน่าจะสามารถทำ damage ได้ทันแต่จะจับทันหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้โหดูดิมีลูกน้องมาช่วยเต็มเลยอะลูกน้องของมันนะ โอ้โหอันตรายสุดๆครับแม่ตัวนี้ก็ไว้เดี๋ยวเก่งกว่านี้ก่อนครับแล้วค่อยกลับมาจับใหม่ครับผมคิดว่าถ้า monster กับผมเลเวล20น่าจะไหวแล้วนะ โอเคทีนี้เรามาดูตำแหน่งการจับ monster ใน beta กันบ้างดีกว่าครับเมื่อกี้เราจับบอสไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆกันบ้างนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเขียวผมขอข้ามนะนี่ยังมันหาง่ายมากเดี๋ยวไปดูตัวฟ้าก่อนเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยครับ Armor Mega Web Choo Choo ตัวนี้หาไม่ยากเลยครับเพราะว่าอันนี้เป็นจุดเกิดของเราที่ยานเรามาลงอ่ะนั่นแหละเดินมาด้านซ้ายนิดเดียวก็ถึงเลยครับ ตัวต่อมาสิงโตไฟฟ้า ตัวนี้อยู่ไกลมากเลยครับจำพิกัดไว้กันละกันว่าประมาณ W60 แล้วก็ N30 โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมซูมออกให้ดูว่ามันไกลขนาดไหน ถ้าเทียบกับจุดที่เราลงจอดนะครับนายเห็นยังเห็นยังด้านบน นี่คือจุดที่เราลงจอดนะครับ ก็เดินทะลุลงมาด้านล่างแบบนี้ได้เลยครับ ในระหว่างทางมันจะมีจุด checkpoint อยู่ก็คือจุดที่ลง dungeon นั่นเองครับ อาจจะมาลงตรงนี้เพื่อเปิดจุด warp ก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยเดินลงไปด้านล่างต่อ ตัวต่อมา Rabbit Store Choo Choo ที่เราเจอเมื่อกี้ กระต่ายหาง่ายมากเลยครับ ก็คือเราลงจอดตรงนี้เดินมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วครับ เจอง่ายมาก ตัวต่อมา Robo Hound Choo Choo ตัวนี้จะอยู่ค่อนข้างไกลอีกแล้วครับ พิกัดคือ W57 แล้วก็ N30 นะครับ ก็ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลกับสิงโตตัวเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมซูมออกให้ดูนะครับว่ามันไกลขนาดไหนนะครับผม นี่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 จำได้ไหมมันก็คือเดินมาทางเดียวกันนั่นแหละ ก็คือจากจุดเกิดเราก็ลงมาด้านล่างเยื้องขวานิดๆครับผม ตัวต่อมา Ghosty Choo Choo สำหรับเจ้านี่จะอยู่บริเวณด้านขวาบนของจุดเกิดของเรานะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ใกล้นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ นี่มันไม่ใกล้นะเห็นไหมมันไม่ใกล้เลยนะครับ แล้วพิกัดมันประมาณไหนใช่ไหมเดี๋ยวผมเลื่อนไปดูให้ นี่ครับ W 6.83 แล้วก็ N ประมาณ 70 ครับ และตัวสุดท้ายนกสายฟ้า เจ้านี้ก็อยู่บริเวณด้านขวาบนถ้าเทียบกับจุดลงจอดของเราเช่นเดียวกันครับ ส่วนพิกัดก็คือ W 13.17 แล้วก็ N 64.77 ครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครหาไม่เจอลองเปิดที่แผนที่ดูนะครับ แล้วก็ให้ใช้คำสั่งย้าย Channel นะครับ พยายามหา Channel ที่มีคนน้อยๆครับอันอย่างเงี้ย4คน 5 คนนะครับ ก็น้อยนะ แต่ถ้าจะเอาให้ดีคือหาห้องที่มี 1 คนครับ อันนี้คือน้อยสุด สำหรับความสามารถในการทำงานครับจะมี 3 อย่างเลยครับที่อยู่ขั้น 3 ครับก็เรียกได้ว่าดีสุดตั้งแต่ที่เราเล่นมาถึงแล้วล่ะนะครับบางตัวก็จะมี 1 มี 2 แทรกมาบ้างนะครับอย่างเช่น Ghosty Choo Choo เนี่ยจะเห็นว่า 3 2 3 3 เห็นไหมก็ถือว่าทำงานค่อนข้างเก่งครับและที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของธาตุครับธาตุที่นี่จะไม่ใช่ไฟน้ำมืดแล้วนะครับแต่ว่าจะมีอีก 3 ธาตุเด้งขึ้นมาก็คือสายฟ้า 3 ธาตุนี้แหละเพิ่งเคยเจอที่ดวงจันทร์เป็นครั้งแรกเลยเผื่อใครจำไม่ได้ว่าธาตุไหนชนะอะไรก็ตามภาพนี้เลยครับผมอย่างเช่นนี่ครับสายฟ้าชนะพิษพิษชนะดินดินชนะสายฟ้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมอยากจะจับบอสที่นี่ได้เนี่ยผมควรจะปั้นตัวธาตุดินมาถูกไหมและก็3ธาตุนี้เนี่ยมันชนะ3ธาตุแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ปั้น3ธาตุนี้รอเอาไว้เลยส่วนตัวธาตุดินถ้าเกิดจะปั้นแล้วก็มีทางเลือกเดียวเลยคือกระต่ายครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ยไม่มีใครเป็นธาตุดินเลยครับอันนี้พูดถึงพวก elite นะไม่มีใครเป็นธาตุดินเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพิษไอ้นี่ก็สายฟ้า นี่ก็สายฟ้า นี่ก็พิษ และไอ้นี่ก็สายฟ้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะปั้นกระต่ายนี่แหละ เพื่อที่จะไปสู้กับบอส เผื่อใครจะไม่ได้ว่าหินหามาได้ยังไงนะครับ ก็คือ craft ได้ที่โต๊ะ alchemy นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมไปดวงจันทร์ได้แล้วเนี่ย เราจะ craft หินของดวงจันทร์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมอธิบายไว้ในตอนที่2นะ ใครที่งงๆอยู่ตามไปดูได้ครับถ้าเกิดเราดู skill โจมตีของกระต่ายนะครับ จะเห็นว่าเขาจะทิ้งระเบิดธาตุดินนะครับ อันนี้คือ damage เป็นวงกว้างระยะ 5 เมตรเนาะ ส่วนตัวธาตุพิษจะเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเวลาโจมตีปกติอ่ะมันจะโจมตีเป็นหมู่เลย แล้วก็เป็นลักษณะของ fan shape หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมออกไปด้านหน้านั่นแหละครับทั้ง 2 ตัวเลยนะ จะมีการโจมตีลักษณะเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นหีบเนี่ยมันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดพวกเราตายครับจะทำให้พวกเราโจมตีได้แรงขึ้นครับแล้วก็ skill กดใช้นะครับเหมือน skill buff เลยครับก็คือทำให้เราโจมตีเข้าจุดอ่อนแรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม crit damage แรงขึ้นด้วยครับส่วนพี่ด้วงเนี่ยมีความสามารถในด้านการโจมตีครับก็คือถ้าเกิดโจมตีโดนธาตุพิษจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับส่วน skill กดใช้นะครับจะเป็นการกางอาณาเขตพิษแบบนี้ครับยาวนาน 10 วินาทีเลยครับทีนี้เรามาดูชูชูสายฟ้ากันบ้างดีกว่าครับ3ตัวมีความสามารถแตกต่างกันไปเลยครับพูดถึงไอสิงโตก่อนกันแล้วกันครับถ้าเกิดโจมตีปกติเนี่ยจะเป็น fan shape หรือว่าตีเป็นหมู่นะครับส่วน talent เนี่ยคือโจมตีใส่ศัตรูที่โดน slow แรงขึ้น 12% ส่วน skill จะเป็นการปล่อยไซโคลนไปด้านหน้านะครับแต่ไม่ได้ทำให้ศัตรู slow นะเพราะฉะนั้นความสามารถมันเลยดูขัดๆกันไปนิดนึงส่วนตัวต่อมาเป็นหมาไฟฟ้านะครับโจมตีอันนี้เป้าหมายเดียวนะครับจะแรงกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับส่วน talent เนี่ยก็คือถ้าเกิดโดนโจมตีด้วยธาตุพิษครับจะทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้นอีกนะครับอันนี้ใช้ได้เลยส่วน skill กดใช้จะเป็นการปล่อยไฟฟ้าออกไป 3 ลูกครับและทำให้ศัตรูติด weakness ด้วยนะครับ weakness คือทำให้ศัตรูเนี่ยตี crit ยากขึ้น 6% ครับ และตัวสุดท้ายนกไฟฟ้าครับผมคิดว่าถ้าเกิดผมปั้นธาตุไฟฟ้าก็คือจะปั้นตัวนี้นี่แหละครับการโจมตีปกติก็เป็นเป้าหมายเดียวนะครับส่วน talent นะครับเขาบอกว่าเวลาที่เราโจมตีใส่ศัตรูครับจะลดพลังป้องกันสายฟ้าครับซึ่งจะทำให้เราตีแรงขึ้นด้วยนะครับส่วน skill กดใช้จะเป็นการช็อตไฟฟ้าแบบหมู่และยังทำให้โจมตีเข้า HP ได้แรงขึ้นอีกด้วยสูงสุด 10% ครับส่วนสัตว์ขี่ผมอาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันหาง่ายกับพวกชูชูเยอะเลยครับคือเราไม่สามารถเอาสัตว์ขี่ที่อยู่บนโลกอ่ะมาขี่ที่นี่ได้นะครับเราจำเป็นต้องจับสัตว์ที่อยู่ที่นี่แหละแล้วก็มาขี่ที่นี่แทนครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งจับมันเลยกันละกันนะครับตัวแรกก็พูดถึงโลโบฮาวที่ผมขี่อยู่ก่อนกันละกันโลโบฮาวจะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนของจุดเกิดของเรานะครับผมใกล้ๆกับคลื่นสีดำเลยครับส่วนพิกัดก็ประมาณนี้ครับ E 172.45 แล้วก็ N 51ครับตัวต่อมาคือเสือหินนะครับซึ่งตัวนี้วิ่งเร็วเท่ากับเสือหุ่นยนต์เมื่อกี้เลยเจ้านี่จะอยู่บริเวณด้านขวาล่างเมื่อเทียบกับจุดเกิดของเราสำหรับพิกัดคือ W50 แล้วก็ N 33.36 และตัวสุดท้ายคือกระต่ายหินนะครับเอ้าผมเพิ่งเห็นว่ามันก็วิ่งเร็วเท่ากันหมดเลยนี่ว่าและมันก็อยู่ใกล้ๆกับจุดลงจอดของเราด้วยครับเพราะฉะนั้นแนะนำจับไอ้นี่ไปขี่ก่อนกันละกันเนาะถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวเท่ๆค่อยไปตามจับทีหลังพอเราได้สัตว์ขี่มาแล้วก็อย่าลืมไปตั้งค่าที่เมาส์เนาะที่เป็นรูปม้านั่นเองนะครับผมก็แตะตัวที่เราต้องการได้เลยแล้วก็ set as default นะครับผมซึ่งแต่ละตัวจะมีบอกนะว่าขี่ที่ไหนได้บ้างซึ่งตัวนี้ขี่ที่อัลฟาหรือว่าที่โลกเดิมได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูพวกที่มันอยู่บนโลกอ่ะมันไม่สามารถขี่ที่ beta ได้เห็นป่ะมันขี่ได้แค่อัลฟาอย่างเดียวครับ beta ขี่ไม่ได้ครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่กับ Auroria ครับ